สวัสดีจ้า หมาดำในต่างแดน มื้อนี้พามาเก็บหน่อไม้จ้า หน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้านี่ มันเป็นหน่อไม้คือจั่งเพิ่นปลูกประดับนี่ล่ะจ้า แต่ว่ามันก็กินได้เนาะ แก้ขัด รสชาติมันสิบ่ขมคือบ้านเราเดะจ้า มันสิออกหวาน จืดจืด ก็พอแก้ขัดได้นั่นล่ะ มันก็บ่แซ่บคือบ้านเรา แต่ว่ามันก็ดีกว่าบ่มีกินเนาะจ้า หน่อนี้น้อยน้อย ปีนี้เกิดบ่หลายคือซุปีจ้า ซุปีนี่เต็มเลยเดะนี่ สิบ่ห่างแบบนี้ ซุปีสิเต็มออกไปพู้นล่ะ ติดถนนพู้นล่ะ ปีนี้หน่อก็บ่ใหญ่ เทิงหน่อน้อยเทิงบ่หลาย แต่ป่าหลังบ้านเคยเกิดก็บ่เกิดจ้ะปีนี้ จักว่าเป็นนำหยัง เป็นนำอากาศติบุน่ะ มื้อนี้พ่อปู่พาไปจ้า ก็เลยบ่กล้าตั้งกล้อง บ่กล้าเขินๆซะ ย้านเพิ่นว่า ย้านเพิ่นท่านำล่ะ มันบ่สนิทใจคือไปกับผัวเจ้าของเนาะ <laughs> เพิ่นพาไปก็เทิงเกรงใจ เทิงย้านเพิ่นท่า เทิงย้านเพิ่นว่าไปทั่วล่ะ ก็เลยฟ้าวเก็บเก็บฟ้าวกลับเนาะจ้ะ ถ้าผัวพาไปได้ตั้งกล้องได้เฮ็ดดีดี สิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะ มื้อนี้เบิ่งแก้ขัดไปก่อน เอาแบบนี้ไปก่อนมื้อนี้
Oui. D'accord.
พ่อปู่เลาบอกว่าเลาสิไปเอารถ สิไปขับเอารถมารับเอาอยู่นี่เนาะจ้ะ ก็เลยบอกเลาว่าบ่ต้องเอาถุงไปดอกมันหนัก เอาถุงวางไว้นี่ล่ะ จั่งขับรถมาจั่งเอาถุงขึ้นรถไปโลด ก็เลยว่าจั่งซี้
Ah non.
ปกติซุปีสิขึ้นเต็มเลยเดะจ้ะแถวนี้ เต็มตามไหล่ทางแบบนี้ ปีนี้บ่มีเลย บ่ขึ้น โอ้ย ลมก็ได้ ลมแรงแรงเลยจ้ะ ฝนก็กำลังสิมาแล้วล่ะ ฝนตกซุมื้อจ้ะช่วงนี้ แต่มันก็หยุดเทื่อละชั่วโมงสองชั่วโมง พอให้เราได้ออกนอกบ้านนั่นล่ะ เดี๋ยวก็มาแล้วนี่มันครึ้มมาอีกแล้ว ฮอดบ้านแล้วจ้า นี่ล่ะจ้าแนวได้